สวชุดปัจจุบันหรือสมาชิกวุฒิสภาได้หมดวาระลงแล้วคดีวัดบางคลานกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งเพราะมีผู้ต้องหาอยู่หนึ่งรายที่ยังไม่ได้ไปรับทราบข้อกล่าวหานั่นคือคุณกิติศักดิ์รัตนวราหะก่อนหน้านี้ซึ่งมีเอกสิทธิ์คุ้มครองอยู่ตอนนี้เอกสิทธิ์นั้นได้หมดลงแล้วแต่จนแล้วจนรอดเจ้าตัวก็ยังไม่ไปตามหมายนัดจากกรณีที่มีชายเกือบ20คนบุกยึดวัดบางคลานอำเภอโพนทะเลจังหวัดพิจิตรซึ่งในขณะนั้นบิ๊กโจ๊กได้เข้าไปจับกุมชายชุดดำได้เกือบ20รายล่าสุดผู้กำกับโรงพักโพนทะเลเผยขณะนี้ยังขาดผู้จ้างวานจำนวน1รายที่ยังไม่มารับทราบข้อกล่าวหาล่าสุดตำรวจออกหมายเรียกคุณกิตติศักดิ์ปรากฏว่ากิตติศักดิ์ไม่มาตามนัดหมายเรียกจะส่งฟ้องอัยการวันนี้ทางตำรวจจะให้โอกาสอีกหนึ่งครั้งเท่านั้นไม่มาเจอหมายจับ
คุณดูนะสวชุดที่แล้วเนี่ยพอหมดวาระเนี่ยหมายจับออกกันโอ้โหนะ หมายจับเลยนะหมายเรียกออกหมายจับหลายคดีสวกิติศักดิ์เห็นไหม พอหมดวาระวันที่11นี่โอ้ทั้งหมายเรียกหมายจับออกมาหนีหมายเรียกหนีหมายจับกันนะครับ หรือเปล่านะสวกิติศักดิ์ก็บอกไม่ได้หนีหมายเรียกไม่ได้หนีหมายจับนะ นะครับสวทรงเอเห็นไหมโอ้โหศาลออกหมายจับกันนะครับ หมดวาระ ไม่มีเอกสิทธิ์คุ้มครองนะแน่นอนเป็นข่าวกันแชร์กันนะสวทรงเอก็โดนหมายศาลนะสวกิติศักดิ์ก็โดนหมายศาลโอ้โห พอหมดวาระเท่านั้นแหละวันนี้หมายศาลมาเกยอยู่รอเกยอยู่หน้าบ้านนะครับหลายคนก็นะครับมองว่านี่แหละเห็นไหม นะกรรมมันติดจรวดจริงๆนะครับกรรมมันติดจรวดจริงๆ นะฮะ หลายคนก็บอกว่า <laughs> สมน้ำหน้าแล้ว นะโอ้โห สมัยสวเนี่ยนะไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยเข้าไปนั่งสวยกมือเลือกใครนะทำหน้าที่สวเพื่อใครประชาชนคนไทยทั้งประเทศก็รู้กันหมดนะครับวันนี้สวมีไว้ทำอะไรเขาพูดอย่างนั้นกันเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้สวน้ำดีเราก็ต้องเข้าไปเป็น voter นะฮะวันที่20เปิดรับสมัครสวจนถึง24เข้าไปเป็น voter ให้คนที่เราคิดว่าเป็นสวน้ำดีเข้าไปทำหน้าที่เป็นตัวแทนเรา นะครับนะฮะ มีคนเลือกมันถึง10คนหรือเปล่าเนี่ยอี้แทนคุณ <laughs> โอ้ เอาอย่างนั้นเลยนะ ฮะ 10 คนหรือเปล่า ผ่านรอบเขตผ่านรอบอำเภอไปให้ได้ก่อน บึงกาฬ1คนรีบไปสมัครนี่ คุณพานะ อย่างน้อยถ้าเราอายุถึงอ่ะเอาไปเถอะนะถ้าศักยภาพเรามีเพียงพอมีเงิน 2,500 ก็ไปเถอะ ไปเถอะ รอบนี้สำคัญจริงๆครับผมก็ลง นะใครอยู่จังหวัดสุราษฎร์เอาฝากเลย ผมจังหวัดสุราษฎร์ไอ้ที่พูดเนี่ยผมก็ลงนะ อำเภอกาญจนดิษฐ์นะ อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ผมก็ลงสมัครสววันที่20นี้ผมจะเดินทางไปจังหวัดสุราษฎร์ FC ทักทายกันได้นะครับวันที่20ผมจะลงไปสมัครสวนะครับที่อำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะผมหลุดเข้ารอบในระดับประเทศนะถ้าใครอยู่จังหวัดอื่นที่เป็น voter สมัครเป็นสวนะศิรวิทย์ ช่วงเสนฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ นะพัทลุงกลุ่มจัดตั้งเยอะมากนี่คุณนาโน่บอก พัทลุงนี่พรึบเลย กลุ่มจัดตั้งเนี่ยพรึบเลยนะฮะเห็นไหม เห็นไหมครับมันมีกลุ่มจัดตั้งแต่กลุ่มจัดตั้งยังไงก็แล้วแต่ครับกลุ่มจัดตั้งยังไงก็แล้วแต่พอถึงระดับประเทศพวกนี้ก็จบหมดแล้วเพราะโดยส่วนมากสวถ้าไม่เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงนะครับส่วนมากนะครับก็ไปตกนะครับม้าตายที่ระดับประเทศทั้งนั้นเลย นะฮะ นั่นแหละ ผมอยู่นครคุณนิพนธ์ใช่ไหมครับเอานะครับไปสมัครเลยครับเผื่อในระดับประเทศเราจะได้เจอกัน <laughs> ถ้าผ่านอำเภอไปได้นะ ขอบคุณคุณกัญญาณัฐมากๆนะครับ สวัสดีคุณธิดารัตน์คุณปีรดานะครับพี่รดานะครับสวัสดีครับ นะฮะก็เราไม่หวังจะได้สวเราก็ไปเป็น voter ผมไม่ได้ผมก็เข้าไปเป็น voter นะครับซึ่งสนับสนุนกันนะเรานะครับ อย่าแบบนั่งวิพากษ์วิจารณ์กันแบบโอ้ยคุยกันอย่างเดียวเราไปใช้สิทธิ์ด้วยเราไปเป็น voter ด้วยเราไปสมัครด้วยถ้าใครมีศักยภาพเพียงพอนะถือว่าใช้เสียงประชาธิปไตยนะในระดับประเทศครั้งหนึ่งก็เคยมีเกียรติประวัติว่าเฮ้ยลงสมัครสวเว้ย มันก็เป็นเกียรติประวัติกับชื่อกับนามสกุลของเราอีกนะครับ นะขอบคุณคุณบุษบามากๆนะครับคุณพาบอกสมัครกันเยอะๆนะเราก็นะครับคุณพระการสวัสดีนะครับ ก็ไปสมัครกันเป็น กำลังใจให้กันละครับนะรอบนี้ก็สำคัญที่สุดก่อนที่จะมีวาระการเลือกตั้งท้องถิ่นนายกอบจ.ทั่วประเทศสนามนี้ก็ถือว่าเป็นสนามที่สำคัญที่สุดนะครับในฝ่ายนิติบัญญัตินะซึ่งมีนะครับสวนะครับ แล้วก็สสใช่ไหมสสก็เป็นสภาล่างสวก็คือสภาสูงนะครับซึ่งทำงานนะครับในบทบาทฝ่ายนิติบัญญัติเป็นหนึ่งเสาหลักสำคัญของประเทศเป็นอำนาจหลักสำคัญ1ใน3อำนาจหลักที่ค้ำยันประเทศไว้นะครับเพราะฉะนั้นเอาละ ไปเถอะ นะอย่าว่าอย่างง้นอย่างนี้เลยไปเถอะนะครับไปสมัครกันเยอะๆ นะครับ สวัสดีสวัสดี FC ทุกคนแล้วมีข่าวอะไรอีกวันนี้มีข่าวอะไรอีก มีข่าวอะไรที่จะ แชร์กันอีกนะครับ ที่จะพูดที่จะคุยกันอีก เขาบอกว่ารอบนี้โกงกันพรึบสว เอางี้ดีกว่า โกงกัน หัวกันพรึบแต่ไม่รู้ว่าหัวแล้วก็ได้ใครเนาะ สวัสดีคุณพะเยานะหัวแล้วได้ใครก็ไม่รู้เนาะก็ว่ากันไปก็ต้องจับตากันดูอะนะเพราะว่าสวยังไงเราอยากเห็นหน้าตาสวชุดใหม่เป็นยังไงเอางี้ดีกว่าสวชุดใหม่200คนเนี่ยหน้าตายังไงเราอยากเห็นนะ ซึ่งแน่นอนอ่ะนะครับในรัฐสภามันมี700 750คนใช่ไหม มีสวบวกสสนะสสก็ 400-500 คนนะสวก็200 250คนก็ว่ากันไปนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับก็เข้ามาทำหน้าที่นะครับ แล้วก็ ในฐานะตัวแทนประชาชนอ่ะนะคุณอยากได้คุณอยากเห็นหน้าตาสวแบบไหนอ่ะ นะหน้าตาสวที่คุณอยากเห็นจริงๆอ่ะเป็นหน้าตาแบบไหนคุณวาดภาพเลยและถ้าคุณอยากมีส่วนร่วมเข้าไปเป็น voter ก็ไปสมัครเลยตั้ง4วันน่ะ20 ถึง 24นะครับ คุณอยากเห็นสวเดินแบบไม่ไหวไหมตอนนี้ เดินแบบโอ้โหนั่งเนี่ย หลับในสภา หลับไปนะเอาเวลาหลับไปหลับในสภาดีกว่าเข้าประชุมสภา2วันคุณอยากได้สวแบบ เลือดใหม่คุณอยากได้สวแบบ คนรุ่นใหม่ นะหรือคุณอยากได้สวแบบ ไหน มันอยู่ที่พวกคุณจะเลือกแล้วคุณเลือกได้ถ้าคุณนะไปสมัครเป็น voter เป็นสวแล้วก็เลือกกันเองเลือกคนที่คิดว่าใช่ ล่ะจุดยืนนะทางด้านการเมืองมีตรรกะมีแนวความคิดมีอุดมการณ์นะไม่ใช่ลากตั้งเข้ามาเป็นคนของบ้านใหญ่ สุดท้ายประชาชนก็ผิดหวังอีกเพราะหน้าตาสว200คนไม่เกินความคาดหมายนะหน้าตาสว200คนไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเลยมันน่าเจ็บใจมันน่าหมั่นไส้ มันความรู้สึกต่างๆเนี่ยนะครับโอ้มันออกมาพรั่งพรูกันเลยทีเดียวว่าไม่น่าเลยสวเนี่ยเลือกกี่ทีกี่ทีก็แบบเดิมอีกแล้วสวได้แบบเดิมอีกแล้วไปนั่งหลับในสภาอีกแล้วไม่ทำงานอีกแล้วเนี่ยเห็นไหม คำพูดเหล่านี้ขอบคุณพี่